สวัดดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำขนมจีนกินอีกแล้วทำขนมจีนวันนี้ วันนี้อยู่เฉยๆก็ทำขนมจีนกินนะคะเพื่อนๆ จะให้ดูนะคะ อันนี้ก็เส้นขนมจีนที่เราลวกไว้นะคะ เส้นขนมจีนที่เราลวกไว้แล้วก็จะมีกากหมู มีผักกาดดองนะคะ มีผักก็จะให้ดูนะคะ แล้วก็ทำขนมจีนน้ำยานะคะ น้ำยากะทิ น้ำยากะทิเราใส่ลูกชิ้นนะคะ ใส่ลูกชิ้นลอย ลูกชิ้นปลานะคะ เราทำน้ำยากะทิไก่นะคะ น้ำยากะทิไก่นะคะ ทำน้ำยาใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเส้น เดี๋ยวก็จะให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็เราก็จะมีปลานึ่งด้วยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นปลานึ่งนะคะ จะมีปลานึ่งนะคะ มีปลานึ่งแล้วก็จะมีน้ำยาขนมจีนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักกันนะคะ เราก็จะมาตักน้ำยาก่อนนะคะ เราก็จะมาตักน้ำยาก่อนนะคะ เราก็มาตักน้ำยาขนมจีนกันเลยนะคะ เพื่อนๆมีผักข้างเคียงผักกาดดองกากหมู ตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะทำอาหารให้ฝรั่งอยู่นะคะทำอาหารให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปทำงานกลับมากินข้าวบ้านนะคะ แล้วก็จะตักน้ำยานะคะ น้ำยาไก่นะคะ น้ำยากะทิกินคนเดียวนะคะ คุ้นๆเลยนะคะ กินคนเดียวอีกแล้วเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันนะคะ น้ำยาขนมจีนนะคะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ น้ำยาขนมจีนมากินด้วยกันเพื่อนๆ มากินกับคนไทยไกลบ้านอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยหรืออยู่เยอรมัน คนไทยไกลบ้านอยู่เยอรมันนะคะ มากินขนมจีนด้วยกันนะคะ อร่อยแซ่บๆเลยนะคะ น้ำยากะทิของภาคกลางนะคะ ของภาคกลางนะคะ กาญจนบุรี กาญจนบุรี พูดเนอถ้าพูดเยื้องแล้วลงเนอยากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักปลากันนะคะจะให้ดูนะคะปลาทอดเอ้ยปลาอบปลานึ่ง เราก็นึ่งปลานี่ซึ้งเราเก่าตั้ง10 กว่าปีแล้วนะคะซึ้ง ไปทำงานร้านอาหารเท่าแก่ร้านอาหารให้มานะคะซึ้งลูกนี้ นานแล้วนะคะ10 กว่าปีแล้วซึ้งลูกนี้ยังไม่ทิ้งนะคะ ยังใช้อยู่ที่เยอรมันนะคะ ใช้อยู่ซึ้ง ทำอาหารไทยก็ต้องไปหาซื้อมาทำนะคะ ไปหาซื้อร้านอาเซียของไทยหายากนะคะ หายากเหมือนกัน อาหารไทยมันหายากเพราะอาหารฝรั่งมันมีเยอะกว่านะคะต้องไปหาซื้อถ้าอยากกิน มันก็ไปมันก็ต้องไกลหน่อยไม่ใช่ ว่าเหมือนบ้านเราออกจากบ้านก็ไปซื้อได้เลย ต้องไปต้อง15 กิโลร้าน อาเซีย15 กิโลนะคะต้องขึ้นรถบัสไปนะคะ ถ้าพ่อใหญ่หยุดพ่อใหญ่ก็จะพาไป ซื้อนะคะ ถ้าเราไปเองเราก็ต้องขึ้นรถเมล์ไปนะคะ อันนี้เราก็ตักแล้วนะคะเราก็ตักปลาแล้วนะคะตักปลาแล้วนะเป็นปลาทับทิมนะคะลืมบอกไป ปลาที่เราเอามานึ่งเป็นปลาทับทิมนะคะเพื่อนๆ ที่ปลาทับทิม ทำน้ำยาก็อร่อยนะปลาทับทิมนะคะ คุณแม่เคยบอกนะคะคุณแม่เคยบอกคุณแม่ของคนไทยไกลบ้านเขา ทำอาหารเก่งนะคะ เขาบอกว่าปลาทับทิมจะทำน้ำยาอร่อยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เอาปลาทับทิมทำนะคะใส่น้ำยาไก่นะคะไก่ สับละเอียดนะคะทำกะทิลูกชิ้นปลานะคะ ทำกะทิลูกชิ้นปลานะคะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะคะกับคนไทยไกลบ้านนะคะน้ำยากะทินะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาฟูๆเลยอร่อยเลยนะคะ กินคนเดียวนะคะ แล้วก็เราก็จะมีกากหมูผักกาดดอง มีกากหมูผักกาดดองนะคะเพื่อนๆ จะมีกากหมูแล้วก็ผักกาดดองขนมจีนเส้นขนมจีนแล้วก็จะมีแตงกวา มีแตงกวาแล้วก็ผักกาดแก้วนะคะเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินขนมจีนวันนี้ไม่กินข้าวนะคะวันนี้ไม่กินข้าวกินขนมจีนนะคะ อยู่คนเดียว เดี๋ยวจะไปเจอใบเตยมาซื้อใบเตยมาต้ม เดี๋ยวจะอุ่นชา ดื่มใบเตยนะคะใบเตยสด ลดไขมันดีนะคะใบเตยสดเอามาต้ม ไปเจอมาเอามาต้มนะคะต้มทำเทดื่มนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆอาหารก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็กินข้าวกันวันนี้ได้อะไรกินกันนะคะมากินข้าวกับคนไทยไกลบ้านนะคะ เราก็จะมีปลานึ่งแล้วก็มีขนมจีน วันนี้เราก็กินแค่นี้แหละนะคะกินแค่ที่เห็นนี่นะไม่กินข้าวนะคะแต่ตอนนี้จะกินข้าวกล้องแล้วนะคะซื้อข้าวกล้องมาไว้นะคะกินข้าวกล้องจะหุงกินข้าวกล้องประจำเลยนะคะ จะไม่กินข้าวหอมมะลิแล้วนะคะเพราะต้องดูแลสุขภาพ กินข้าวกล้องนะคะตอนนี้กินข้าวกล้องแล้วเพราะอายุมากแล้วนะคะอายุมากแล้วดูแลสุขภาพเราก็กินข้าวกล้องเราไม่กินข้าวหอมมะลิแล้วต้องหยุดก่อนข้าวหอมมะลิ กินข้าวกล้อง จะลดไขมันนะคะ เริ่มหน้าร้อนแล้วต้องออกกำลังกายทุกวันเพราะจะไม่กินข้าว ทุกวันนะคะจะเปลี่ยนอาหารนะคะ วันนี้อาจจะกินขนมจีนพรุ่งนี้อาจจะกิน ก๋วยเตี๋ยวเพราะซื้อลูกชิ้นมาไว้แล้วนะคะลูกชิ้นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ต้มเนื้อตุนเนื้อไว้แล้วด้วยนะคะตุนเนื้อไว้แล้วแล้วก็ต้มลูกชิ้นแล้วพรุ่งนี้อาจจะกิน ก๋วยเตี๋ยว วันนี้กินขนมจีนก่อนนะคะกินคนเดียวอีกแล้วนะคะกินรอบ กลางวันรอบเย็น ไม่หมดก็พรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะคะพรุ่งนี้อีก ตอนถ่ายไม่ได้ตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะมัวยุ่งทำอาหารฝรั่งอยู่ เราก็เลยทำอาหารนี้เร็วๆนะคะ มีปลาทับทิมมีน้ำยาขนมจีนน้ำยาไก่กะทิใส่ลูกชิ้นปลานะคะแล้วก็มีเส้นขนมจีนกากหมูผักกาดดอง แตงกวา ผักกาดแก้วนะคะ ผักสลัดและผักกาดแก้ว มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะอันนี้ก็เราก็จะกำลังจะอุ่นเทนะคะใบเตยเราซื้อใบเตยมาแล้วก็เอามาหั่นแล้วก็ต้มเลย ต้มใส่เกลือลงไปน้อยหนึ่ง ต้มใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเราต้มได้หลายครั้งนะพอน้ำแห้งเราก็น้ำเติมเราก็ต้มได้จนกินนานนะคะกว่าจะหมดนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะคะ มากินข้าวกับคนไทยไกลบ้านนะคะคนไทยไกลบ้านกาญจนบุรีนะคะคนจังหวัดกาญนะคะ พูดเนอก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ จะกลับไปให้ทุกคนเลยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ